หน่อยเจอของแท้ละนี่
โอ้หนักหนักเลย
ตอนใหญ่ๆเลย
อืม
สบายดี เอฟ ซี เบอร์ทุกคนบ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาว มื้อนี้บรรยากาศเนาะยามเช้าอยู่ผามงัว ฝนตกครึมๆไว้เลย ตอนนี้เนาะทุกคนเรากำลังจะเดินทางไปผามงัวใหม่ ซึ่งว่ามันจะตั้งอยู่เทิงหัวห้วยพุ่นเนาะทุกคน อยู่โพ้น เทิงพุ่น เพราะว่าเราต้องเก็บ อุปกรณ์อยู่แถวนี้ไปเนาะเพราะว่าเฮามาอยู่ป่าอยู่ป่าในยามฤดูฝนแบบนี้จะลำบากยาก โต๊ะทาก็หลายทุกคน เดี๋ยวนี้กำลังกะเกียมเครื่องเดินทาง โอ้หัวหน้ามีเข้ามาแล้ว <laughs> เดิน
ทางเลยเด้อ
เดินทางไปพางูใหม่ อันนี้น้ำหวานโดยเฉพาะเนาะทุกคนเต็มทงเลย เอาอันน้องนิ้งน้อง โอ้มาเตเวียน <laughs> เกือบลม อันนี้จะเป็นเหล่าขาวเหล่าเหล่าขาวเมืองสิงห์ทุกคนเด็ดๆเลย สุดยอด ตอนนี้เฮาเกมเครื่องไปเนาะบ่แม่นธรรมดาเพราะว่าสินทางมันไปบ่เนาะต้องได้ผ่านหน้าผ่านป่าไป ก่อนจะย่างไปฮอดเถียงใหม่ก็ต้องใช้เวลาประมาณชั่วโมงปลายนะทุกคน เดินทางยามฤดูฝนอีกเส้นทางจะมื่นโอ้คนลำบากทุกคน พอบุญสู้เอานี่ <laughs> ลุย
เอามาซะ เอาครบเราดูก็แทบสามปุ่นดู
<laughs> พอบุญสู้
ยี่มาแถมยี่มาแถม
<laughs> ลำบากหลายทุกคนช่วงนี้ ทุกคน ตอนนี้เราเดินทางเขาย่างต้องได้ย่างไปเนาะ บังเอิญเราบ่เตยถือเกิบบ่ได้ถือเกิบฟ้ามา <coughs> ถือแต่เกิบแต่ลำบากขนาดมันมื่น เนี่ยตอนนี้เราจะ อีกคนนึงเนี่ยแบก ไฟฟ้าแสงสว่างไปเนาะเพราะว่า จะบ่มีไฟฟ้ามีหยังเราต้องใช้ไฟฟ้าแสงสว่างอย่างเดียว อย่างค่ำยามค่ำคืนเราต้องใช้ไฟฟ้าแสงสว่าง อีกอย่างช่วงนี้ฝนตกเนาะแสงแดดบ่ได้ เฮ็ดให้ไฟฟ้าบ่มี มันเก็บไฟฟ้าแสงสว่างบ่ได้ โซลาร์เซลล์ <laughs> เอาอย่าลืมเนาะทุกคนผู้ใดเข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อว่าบ่พลาดคลิปใหม่ๆไม่เทียบไอ้บ่าวไม่เทียบเฮา อยู่ฝั่งน่ะเนาะจะเป็นนาของพี่น้องชาวบ้านทรายเฮา เฮ็ดนาเฮ็ดหยัง ติดแคมน้ำซอกเลยทุกคนโอ้น้ำหลายขนาด ฝนตกมืดขึ้นน้ำปลามาเลยทุกคน อันตรายอันตราย นี่อันนี้จะเป็นน้ำห้วย <coughs> บาเตสิพาทุกคนบาเตสิพาทุกคนไปเบิ่ง เอ้เมื่อวานนี่น้อยซื้อน้ำ มื้อนี้น้ำปลาไหลมาแล้วโอ้ อยู่บ้านเขาเจ้าจะเฮ็ดไถนาอยู่เนาะ เดี๋ยวบ่เตยสิสู้ใหม่เบิ่ง อ่านไถนาอยู่ทุกคนเห็นบ่ น้ำใหญ่ขนาดทุกคนโอ้ ฝนตกคืนเดียว อันนี้จะเป็นเหล่าเขาเนาะทุกคนจะเป็นเหล่าเขาเขาจะเอาตัง อยู่แคมที่ แคมนาเลยเพราะว่าการจะเอาเขาไปฮอดเฮือเนี่ยมันยาก เพราะว่าเส้นทางมันโคตรลำบากเลยอยู่เขตนอกเขาจะเจ้าไว้อยู่ตามไร่ตามสวน หากว่าฮอดยามที่เขาเจ้าจะ เขามืดอยู่เฮือแล้วเขาเจ้าจะมาเอาแล้วก็ไปสีหรือว่าไปตำแบบ วิตำมือแบบหรือว่าตำตีนแบบวิถีวิถีชีวิตดั้งเดิมเนาะทุกคน เพราะว่าเขตนี้ยังบ่มี รถ บ่มีจักสีเขาคืออยู่ในเมืองแล้วทุกคน นี่นายพรานบุญสู้เฮาเนี่ย พอบุญสู้กำลังยกหม้อ หม้อต้มไก่ปลาทุกคน เมนูอาหารป่าๆเลยเพราะว่าเฮาอยู่ พม่าอยู่ป่าเพราะว่าเอาของกินหรือว่าซื้อมามันก็ระยะทางก็ไกล แล้วก็เฮ็ดให้ของกินมันบูดเน่าเนาะเฮาจึงบ่สามารถเอามาได้ เฮาจึงได้มาหากินอยู่ตามป่าตามหยัง ทางเฮาไป เถียง ฟาร์มงัวใหม่ของไอ้ใหญ่ตุ๋ยรุ่นนี้เฮาเนี่ยจะได้เลียบแคมน้ำซอกไปทุกคน เส้นทางเฮาต้องได้ย่างไปอย่างเดียว ตอนนี้รถ รถหรือว่า รถล่างไปบ่ได้เลยทุกคน <laughs> ย่างตีนเท้าตีนเป่าไปเลย ลำบาก โอ้ เดินทางย่ำหน้าฝน แบบนี้แหละมันจะลำบากไปไสก็ยาก โคตรลำบาก แล้วอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าเราได้ ได้เห็นภาพธรรมชาติงามๆอากาศดีๆ เราอยู่ในเมืองมันจะ หาอากาศดีๆแบบนี้บ่ได้เนาะทุกคน สุดยอดเลย
กำลังสิไปแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
เมื่อนี้ไปขึ้นเฮือนใหม่เนาะเดินทาง สองชั่วโมงเออชั่วโมงปลายจึงได้ฮอด <laughs> นี่ปนานเฮา <laughs> เส้นทางจะมือเนาะทุกคนโอ้สุดยอด บ่แม่นธรรมดา <laughs> เอาบ่นี่จะเป็นหน้าของประชาชนเนาะทุกคน หน้าของประชาชนอยู่ บ้านทราย เขาเจ้ากำลังเริ่มกล้าเกียมจะไถนา ปลูกนาแล้วเนาะทุกคน ฝั่งนั้น ฝั่งนั้นเขาเจ้าจะปลูกแล้วแล้วเนาะ ยังแต่ฝั่งนี้ ฮอดยามเขาเขียวเลย สุดยอดเลย บ่อยากบรรยายเลยเนาะฮอดยามเขาเขียว อากาศ ความงาม แล้วก็ผสมผสานกับ ธรรมชาติแล้วก็คือภูผาอ้อม หอบทุ่งนาเนี่ยเนาะ หากว่าเสียงมันบ่ได้บ่ถึกบ่ต้องหรือว่า คำเว้าคำว่าบ่ได้มันบ่คักก็ต้อง ขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี เมิดทุกคน
หินลายจะไปกำหิน
มันจะเป็นอันบานไทยหน้าเขาเจ้าเนาะ มันเพ่แล้วเขาเจ้าเปลี่ยนใหม่
จะไปกำหิน
มังหินละ หน้าหวยหน้าห้องเลยเนาะ เขาเจ้าไทยหน้าแล้วก็หินลาเนาะทุกคน มันจะเป็นหน้าหวยหน้าห้องจะมีหินมีหยัง
ใส่ขนาด
ได้แล้วชาวไร่ชาวนา ตอนนี้อาจารย์หน่อยครับสิไทยหน้าเนาะ
เดี๋ยว
ใครก๊อกเชิงเลยก็
ทำ เล็กเกี่ยวอยู่ที่นี่ ไออาเซง เฮ้ยเขากองไปเลยอเมริกาพุ่นเลย เฮ้ยเขากองไปอเมริกาพุ่นเลย
ตอนนี้เรามาได้เครื่องทางแล้วเนาะทุกคน อันนี้จะเป็นเถียงหน้าของชนเผ่าลืออยู่บ้านซ้ายทุกคน เขาจะจะเลี้ยงไก่เนาะนี่ อยู่กองเฮือน เลี้ยงไก่เลี้ยงหยัง
กูแค่เอาอันนักเหลียว
<laughs> ตอน ตอนนี้กำลังมาพักเช้าเนาะอีกประมาณร้อยเมตรจะฮอด แต่ว่าเขาเดินทางมาไกลนะ ได้สมงปลาย อาจารย์หน่อยเมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคเทคนิคเนาะ แต่ว่าสิไทยหน้าให้ทุกคนเบิ่งแต่ จักติดบ่ได้ <laughs> โอ้อาจารย์หน่อยจัดการแล้วปีนหวานทุกคน ของแท้ขาดบ่ได้ เดินทางต่ออีกแล้ว
ไป
หลังจากพักประมาณสิบนาทีแล้ว เดินทางต่อ นี่เนาะจะเป็นภาพธรรมชาติ งามๆอ้อมข้างเทียงเนี่ย สุดยอดเลย หาไซบ่ได้ละ คันมีโดรนเนาะเอาโดรนบินขึ้นแล้วก็ถ่ายมุมสูงให้ทุกคนเบิ่ง สุดยอดเลย อ่า บอเตซิสหมุนสามร้อยหกสิบองศาแบบนั้น นะ ฟาร์มงัวเนี่ยจะตั้งเป็นโหมดแบบว่าโหมดหลือเนาะแบบดั้งเดิม แบบดั้งเดิมเลย นี่เนาะจะเป็นโฮคอม บ่อนนางลิ้นเนี่ย
ธรรมชาติ สุดเลย
จะเป็นบ่อนนางลิ้นนะท่านเนี่ย อันนี้จะเป็นเฮือนหรือเฮือนละเฮือนหรือจะเป็นจะเป็นแบบนี้ทุกคน อันนี้ก็จะโกงไว้นะ
เฮ้ยยูยู ยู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 
อยู่กลาง กลางเฮือน นี่เนาะทางในจะเป็นลักษณะแบบไหน อากาศดีๆกินกาแฟยามเช้าๆแบบนี้ บ่สนโลกภายนอก อยู่แบบนี้คักขนาด บ่น่าจะเป็นบ่อนเฮาเอางัวไว้นะทุกคน หลังจากงัวไปกินหญ้ากินหยังไรกลับมาเข้าในคอกก็จะ ตอนนี้ยังบ่ได้ถางเทื่ออนามัยมัน เพราะว่ามาตั้งใหม่ยังบ่ได้เอางัวมาเข้าเทื่อเนาะ ยังบ่ได้เอางัวยังมาลงเข้าใส่เทื่อ อ่ะตอนนี้บ่เตไปแปลงกินแปลงหยังแล้วจักหน่อยจะมาถ่ายบรรยากาศในการกินข้าวกินน้ำให้ทุกคนได้เบิ่งอีกเทื่อนึงเอา อย่าลืมติดตามไปยาวๆที่สองเนาะทุกคนไว้อีกเทื่อนึง
พุทธิดาเจ้าพระอินทร์พระพรหมยมการพระพญานาคที่ไหนก็ดี
จะมีเว้า
เออเจ้าเฒ่าเจ้านางง้อย
ฮีตคองบ้านทรายได้แล้วก็ฮีตคอง
เจ้าปุง เออเจ้าบัดไส้ตะพุทธตั้งมนก็มาปิดพวกซาเขาลูกหลานทุกคนมาเฮ็ดที่เด็กสัตว์เดินของก็คือแต่มีตกแม่เพลูกก็คืออ่าเป็นโง่ก็คือมันตกแม่เพลูก
ไทยวนนะ
อ่าพี่สัตว์นางหายก็มันถามมาไก่มันถามมาไก่ก็คือที่พุทธิดาเจ้าตะพุทธพึ่งบนคือพอต้องปิดพวกซาทุกคนก็มาเฮือนไม้ก็มื้อนี้ก็หรือดีมันงามกว่าเขาคืออ่าที่พุทธิดาเจ้าตึกพึกตึงบนเนาะแต่แปลบัดไส้ตึกพึกตึงบนก็มาหอมกินน้ำกินข้าวกินน้ำ อยู่ที่อ่าเฮือนไม้ที่นี่แล้วเนอะเออเจ้า อ่าฟาลงมึงสิเจ้าฟาลงสามสิบสองเจ้าฟาลงนำเตยพิทุพิกเจ้าฟาลงความเดือดร้อนความกับกับผู้ที่ชุดมาต่อเขาที่พุทธิดาเจ้า เออ มาโฮมกินข้าวกินน้ำอยู่ที่หอเฮือนนั่นนะที่ทุกขอยเฮ็ดสร้างอยู่ที่เลี้ยงงูเลี้ยงควายที่นี่เออเจ้าฟาลงเมืองมั่มเจ้าอินเกี่ยวแซงเมืองบ่ต้องคำแดงคำแก้วทุกข่อยก็ห้องมาเออมากินข้าวโฮมผ้าเขานำที่พุทธิดาบันไส้มาที่เหลือมาที่บันไส้ก็เข้าทุกข่อยเออที่ ไปกันไปกันมาก็ไปรอดปลอดภัยเออ อ่าเลี้ยงงูเลี้ยงควายก็มันตกแม่เทลงแล้วเนอะที่พุทธเจ้าที่พุทธเมื่อปีพวกซาของลูกหลานเนาะ เออ ดีดีดี ดีมาลองมาของมาใช้กันแต่ไหนก็มัน ปืนพวกคืนเราเขามาไหนเนี่ย
เอาเนาะทุกคนหลังจากเฮ็ดพิธีฮีตคองแล้วแล้วก็ตอนนี้เราก็เริ่มจะกินข้าวแล้วเนาะมื้อนี้ อาหารการกินเฮาก็มื้อนี้ก็มี คั่วซี้นหมูใส่หมักเผ็ดแล้วก็กะหล่ำปีแกงไก่ป่าใส่
กินอีกแค่ยัง
ยอดมะบวบเนาะทุกคน
ไปก็ได้
นี่นี่
อ่ะ
เออชูจะเล่าเช่แต่หลังจะมาก็
นี่ทุกคน
จอนเถอะเอาพกไปไปไหนเราไปไหนมีการไปมียิงเถอะถูนี่เถอะจอนเถอะ
อืม
มีนี่
อืมอืมใช่
ผมก็แล้ว ผมก็แล้ว
อยู่กับอาจารย์หน่อยแซ่บเฮา
เอาละ
อืม
อ๋อ
ขั่วหมกเผ็ดนั่นน่ะ
พริกอันนั้นพริกนี่นะ
เฮ็ดเด้อ โอ้ยบายก่อนบ่นอกจากเสียบเลย
อาจารย์หน่อยเฮ็ดเลยเฮ็ดเลยบายเลยคำใหญ่ๆน่ะ
คำใหญ่เลย
อื
เอาเลย
มเอาเลย
แซ่บ
<laughs> มันเป็นอาหารป่าเนาะมันบ่มีสารเคมี ถือว่าสุดยอดละ
มีเลย
เอาอีกไหม
อืม
ไปจะตักกินร้านได้
อาจารย์มีเอาเด้อโอ้ได้ตับไก่แล้ว เดี๋ยวของแท้เออ อาจารย์มีเฮาเนี่ย เมาขาง นี่น่าจะเป็นนั่น ซ่อนนมบานบานไส้เนาะทุกคน
ตลาดเนอะ
นี่นี่เออ
เอาไปไปไป
นี่เราจะไปเลยกินมีตรงนั้นเลยเนี่ยไปไปไปเราจะไป
ไป เดี๋ยวมามากันกันมีเอาตัก
ได้กินบ่าวกินสองตัว
โอ้เผ็ดเดี๋ยว
เดี๋ยวเป็นมา
พี่ตุ้ยตอนใหญ่ๆใส่เลย
ถามว่ากำเดือนนี่ขากี่ตัว จอมจอมเปียกนี่
ครับสดครับแซ่บ
อันนี้จะคือแค่ไหน
ไม่น่าขึ้น ขึ้นเฮือนไหมเนาะขึ้นแบบง่ายๆเพราะว่า เพราะว่าอีกอย่างก็ทางมันลำบากเราทรงระยะยามฝนอีกว่าการเดินทางก็ มันค่อนข้างลำบาก การไปกันมากก็จะเป็นก็จึงเอาอาหารแบบธรรมชาติทุกคน มาขึ้นเฮือนไหม